มันเป็นไปได้ที่จะมีชีวิตอยู่ในรัฐเผด็จการแล้วมีอิคิไกไปด้วย คุณสามารถมีสัมผัสอิคิไกแบบปัจเจกแม้ในประเทศที่เสรีภาพถูกจำกัด
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้หลายๆคนก็คงอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกว่ามีความเครียดสะสมเนาะมีความแบบผิดหวังเศร้าเสียใจหรือใดๆก็ตามกับสถานการณ์การบ้านการเมืองนะคะซึ่งพลอยเองก็เป็นคนหนึ่งในนั้นเหมือนกันจนถึงจุดที่รู้สึกว่าจะต้องหันกลับมาดูแลหัวจิตหัวใจของตัวเองบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ประกอบกับ ช่วงที่รู้สึกว่าอยากจะ move on ออกมาจากตรงนั้นนิดนึงอะไรเงี้ยคือเรายังรู้สึกว่าโอเคเรา ผิดหวังเราเสียใจ เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจแต่ว่าเราก็ คงจะต้องกลับไปใช้ชีวิตแล้วเนาะอาจจะไม่ได้ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ยังคงจดจำได้อย่างแม่นยำว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะแต่ว่าเพื่อที่จะให้ตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะยืนระยะให้ได้ยาวๆมากที่สุดจนกว่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เราอยากจะเห็นเนี่ยเราก็เลยจะต้องดูแลทางร่างกายแล้วก็จิตใจของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยพยายามที่จะ move on จากสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราผิดหวังเนาะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยที่มันอยู่นอกเหนือความควบคุมของมือเราแล้วแหละ ทีนี้ในช่วงที่พยายามจะ move on นะคะพลอยก็พยายามออกจากสภาพแวดล้อมที่แบบเราแบบอยู่กับมันตลอดเวลาเนาะอย่างหลักๆเลยเนี่ยสื่อที่พลอยเสพหรือว่ารับอะค่ะก็จะเป็นแบบ Twitter หรือว่า YouTube เนาะก็พยายามเอาตัวเองออกมาแล้วก็ระหว่างช่วงที่จะหาสิ่งอื่นทดแทนการเสพสื่อเหล่านั้นนะคะก็ เปิดหนังสือเสียงฟังก็กลับมาอ่านหนังสือเสียงกลับมาฟังหนังสือเสียงเพราะว่าก็ไม่ได้ฟังมานานแล้วตั้งแต่แบบก่อนเลือกตั้ง ด้วยซ้ำมั้งประมาณนั้นน่ะก็คือหรือฟังก็คือน้อยลงมากๆนะคะก็รู้สึกว่าอ่ะลองเปิดกลับเข้าไปในแอป audiobook อะค่ะเพื่อที่ว่าเราจะได้หาอะไรอย่างอื่นเข้าสมองเราแล้วก็ฟังมันแบบยาวๆเนาะไม่ต้องมี distract อะไรจากข่าวการเมืองหรือว่าข่าวที่มันจะแบบหันเหความสนใจของเราแล้วก็ทำให้เรารู้สึกกลับไปแบบ มี negative energy อีกอะไรอย่างเงี้ย ก็ ปัจจุบันยังฟังแล้วก็ยังรับข่าวสารอยู่บ้างแต่ว่าก็ไม่ได้แบบโหเกาะติดทุกนาทีทุกชั่วโมงขนาดนั้นแล้วนะคะซึ่งพอได้เข้าไปเปิด Storytel อะค่ะฟังหนังสือเสียงเนี่ยก็ได้เจอว่าเราเจอหนังสือเล่มนึงที่มันเป็นหนังสือที่ พลอยเคยอ่านมานานแล้วแล้วก็เป็นเล่มนึงที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมมากๆนะคะ มาลงเสียงอยู่ใน Storytel แล้วก็คือหนังสือเล่มนี้ค่ะ Ikigai The Little Book of Ikigai นะคะ ตอนที่พลอยเปิดฟังอ่ะ ปกติเวลาฟังหนังสือเสียงอ่ะพลอยจะฟังแบบ normal speed ไม่ค่อยได้ รู้สึกว่าเราแบบจะอยากฟังเร็วแบบ speed คูณ2อะไรเงี้ย เพื่อที่จะได้คอนเทนต์ให้ได้เร็วที่สุด แต่ว่าตอนที่พลอยเปิดฟังเล่มเนี้ยใน Storytel ค่ะ เรารู้สึกว่าเราอยากจะฟัง normal speed อะแม้ว่าเสียงที่เขาให้เสียงอะค่ะ มันแบบ เป็นเสียงที่พูดแบบค่อนข้างช้าเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิด ฟังแบบ speed คูณ2อะก็จะฟังได้โดยที่เราไม่รู้สึกว่าเร็วเกินไปอะแต่เป็นเล่มที่เราอะรู้สึกว่าเราเลือกที่จะฟัง speed ปกติเลย เพราะรู้สึกว่าตอนที่ฟังอะ ด้วยเสียงของคนให้เสียงนะคะ คือหนังสือรู้สึกว่าจะเขียนโดยผู้ชายนะคะนะเขียนเป็นผู้ชายแต่ว่าคนที่ให้เสียงเนี่ยเป็นผู้หญิง แล้วเสียงเขาอะมันค่อนข้างที่จะทำให้เรารู้สึกใจเย็นลงมาก กับแบบบริบทข้างนอกสภาพแวดล้อมข้างนอกที่มันแบบวุ่นวายมากๆ แล้วก็แบบปัญหาเยอะมากๆ ประเด็นเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย พอเราเปิดฟังเล่มเนี้ย เรารู้สึกว่า เรารู้สึกผ่อนคลายลง เรารู้สึกใจเย็นลง เหมือนกับเขา calm down เราลงได้ ก็รู้สึกว่าอยากจะมาแนะนำเวอร์ชั่นที่เป็น audiobook นะคะสำหรับใครที่รู้ตัวเองว่าตอนเนี้ยอยากจะ หันเหความสนใจของตัวเองไปในเรื่องอื่นๆ ก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบเรื่องของการป่วยการเมืองก็ได้นะเราอาจจะแบบมีความเครียดสะสมในเรื่องอื่นๆก็ได้ ก็ฟังเล่มเนี้ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าฟังก่อนนอน เพราะว่ามันก็จะช่วยทำให้แบบผ่อนคลายได้สงบจิตสงบใจแต่ละวันได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ใครไม่ได้ฟังก่อนนอนอะไรเงี้ยก็ฟัง ระหว่างวันเนี่ยพลอยรู้สึกว่าก็เป็น feel แบบช่วยทำให้เราได้ meditate ไปในตัวนะคะ ทีนี้นอกเหนือจากเสียงของผู้ที่ให้เสียงใน audiobook ค่ะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้พลอยรู้สึกว่าเล่มเนี้ยมันเหมาะกับช่วงที่เราอยากจะ recover ตัวเองช่วงนี้ก็คือว่า ด้วยความที่อิคิไกอ่ะมันคือความหมายของการมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นอ่ะมันทำให้เราได้กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง ได้กลับมาสนใจเรื่องราวจากภายในของตัวเองเนาะ ได้แบบอยู่กับตัวเองได้ เข้าใจตัวเองมากขึ้นจากการที่กลับมาทบทวนชีวิตของตัวเราเองอีกครั้งหนึ่ง นะคะ คืออิคิไกเนี่ยหรือความหมายของการมีชีวิตอยู่ตามปรัชญาเนี้ยมันไม่ได้ตั้งอยู่บนความหมายในการมีชีวิตอยู่เพียงแค่เพื่อความสำเร็จความมีชื่อเสียงเงินทอง การได้ชัยชนะมาซึ่งอะไรบางอย่างเสมอไป มันไม่ได้พูดถึงเรื่องเหล่านั้นเลยแต่ว่ามันพูดถึงที่ตัวเราพูดถึงจิตใจของเราพูดถึงความรู้สึกภายในของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยอิคิไกมันก็ค่อนข้างจะเป็นปรัชญาการใช้ชีวิตที่เปิดกว้างสำหรับทุกคนนะคะไม่ได้เฉพาะคนที่อยากจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับโลกใบนี้ไม่ได้ require ให้เราต้องมีแบบ passion กับอะไรทุกอย่างมากมายเสมอไป แค่เรื่องเล็กๆแค่จุดเล็กๆก็สามารถที่จะทำให้เรามีความหมายในการมีชีวิตอยู่ได้ตัดเรื่องของบรรทัดฐานทางสังคมต่างๆออกไปทั้งหมดนะคะเรื่องของการประสบความสำเร็จการมีชื่อเสียงเงินทองลาภยศสรรเสริญอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบ proof ตัวเองกับอะไรกับใครกับไม้บรรทัดไหนทั้งนั้นแต่ถึงมันจะไม่ได้ยากในการที่จะแบบใช้ชีวิตอย่างมีความหมายแต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายมากขนาดนั้นในการที่แบบเราจะอันนี้ส่วนตัวเนาะในการที่เราจะแบบมีความหมายในการใช้ชีวิตแบบอิคิไกนะคะแต่ว่าหนังสือเองอ่ะก็ได้พยายามพาเราไปเจอกับวิถีแบบอิคิไกว่าเราจะเริ่มต้นการที่จะเข้าถึงอิคิไกได้ยังไงเราจะสามารถที่จะพัฒนาจุดเล็กๆของเราอ่ะให้มันเข้าใกล้อิคิไกในชีวิตได้ยังไงหนังสือก็บอกว่าโอเคเราควรที่จะเริ่มต้นจาก ตัวเราเองเรื่องเล็กๆจากตัวเราเรื่องเล็กๆที่ทำให้เรามีความสุข มันอาจจะเปิดด้วยคำถามว่า คุณค่าทางจิตใจของเราอ่ะคืออะไร หรือว่าความสุขเล็กๆของเราอ่ะคืออะไร อันนี้ก็เป็นคำถามที่ชวนให้ มาทบทวนชีวิตแล้วก็จิตใจของตัวเองเนาะว่าเราให้ความสำคัญกับอะไรแล้วก็เรารู้สึกตื่นเต้น enjoy กับการทำอะไรบ้างในชีวิตซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องอะไรที่แบบยิ่งใหญ่ หรือมี impact ต่อสังคมเลยคือความสุขเล็กๆของเราอะ อย่างที่บอกมันของเราอะเนาะมันจะเป็นอะไรก็ได้อะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราให้คุณค่าซึ่งในอนาคตมันจะกลายเป็นคุณค่าทางสังคมเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติมากบ้างน้อยบ้างอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่อิคิไกจะไปโฟกัสที่ตรงนั้นเลยถ้ามันจะเป็นไปในรูปแบบใดก็คือปล่อยให้มันเป็นไปแล้วไม่ได้ต้องไปโฟกัสเพราะว่าเราควบคุมมันไม่ได้แต่สิ่งที่เราจะมาสนใจก็คือโคดาวาริจุดเล็กๆที่เริ่มจากตัวเรา แล้วก็ค่อยๆที่จะทำมัน ให้ดี พัฒนามันขึ้นไปเรื่อยๆ คือเหมือนกับมันจะเป็นการแบบเริ่มที่เล็กๆ แล้วก็โฟกัสที่ quality แล้วก็ทำมันให้ดีมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ คืออย่างที่หนังสือยกตัวอย่างเนี่ยก็คือคุณลุงจิโร่เนาะที่เป็นเชฟโอมากาเสะชื่อดังอะค่ะ เขาก็เริ่มต้นจากการที่แบบเขาจะทำร้านซูชิที่เอาไว้เลี้ยงชีพตัวเองนี่แหละ แต่ว่าในระหว่างทางของการทำงานเนี่ยมันก็ได้โฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองทำใช่ปะแล้วก็พยายามพัฒนาคุณภาพของกระบวนการทำงานทั้งหมดทั้งมวลน่ะไปได้เรื่อยๆ ซึ่งเขาก็โฟกัสที่ตัวเขานะ โฟกัสที่ผลผลิตของซูชิหรือว่าผลผลิตที่มันจะออกมาจากการที่เขาเป็นเชฟโอมากาเสะเนี่ย ให้มันได้ดีที่สุด เขาไม่ได้คาดหวังหรือวางแผนแบบโห ยุทธศาสตร์ 20 ปี 5 ปี 10 ปีอะไรเงี้ยในการที่จะบอกว่าแบบจะขับเคลื่อนวงการวัฒนธรรมการกินอาหารแบบโอมากาเสะนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะสิ่งที่เขาทำมันก็เกิด Impact เนาะกับโลกใบนี้ในการเป็นแบบ move หนึ่งที่ช่วยทำให้วัฒนธรรมการกินโอมากาเสะของญี่ปุ่นน่ะมันแบบมีความ popular มากขึ้น แล้วก็ทิ้งพัฒนาการและวิวัฒนาการต่างๆ ที่เหมือนเป็นนวัตกรรมเนาะในการ ทำ ซูชิโดยเฉพาะแบบโอมากาเสะนะคะ ทั้งแบบโหทั้งกระบวนการเครื่องไม้เครื่องมือรวมไปถึงจานชามต่างๆเลยก็ว่าได้นะคะ ก็ถือว่าคุณลุงจิโร่เนี่ยมีบทบาทสำคัญมากๆ ด้วยสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันคือการใช้ชีวิตแบบมีความหมายตามแบบฉบับของอิคิไกอย่างที่บอกคือเขาก็โฟกัสที่สิ่งที่เขาทำความสุขที่เกิดจากสิ่งที่เขาทำเขาไม่ได้แบบมองเห็นหรือว่ามองแบบทะลุไปถึงแบบปลายทางขนาดนั้นว่ามันจะต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับโลกใบนี้ยังไง ซึ่งความสุขของเราอะค่ะมันอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของหน้าที่การงานก็ได้นะ การทำงานอาจจะไม่ได้ทำให้เรามีกระบวนการสร้างความสุขเกิดขึ้นได้ก็เป็นไปได้นะคะ มันอาจจะเกิดจากงานอดิเรกหรือว่าแบบกิจวัตรประจำวันใดๆก็ได้นะ เจ้าอิคิไกเนี่ยเขาบอกว่ามันเล็กๆมากๆจนกระทั่งเราสามารถจะไปผูกกับแบบ morning routine เราก็ได้อย่างเงี้ย อย่างเช่นแบบเราชอบทำอะไรมากที่สุด ก็ให้นำสิ่งนั้นน่ะมาทำเป็นสิ่งแรกหลังจากตื่นนอน เพื่อที่ว่าเราจะสามารถแบบได้ขอบคุณตัวเองได้ให้รางวัลกับตัวเองในการที่แบบโอ้อุตส่าห์ตื่นเช้ามารับ วันใหม่ของชีวิตในอีกวันหนึ่งอย่างเช่นถ้าใครชอบกินกาแฟก็กินกาแฟเป็นสิ่งแรกหลังจากตื่นนอนชอบกินขนมชอบกินช็อกโกแลตชอบกินชาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหมือนจุด เล็กๆในชีวิตอะค่ะที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขและเรารู้สึกว่า เราอยากจะตื่นมาเพื่อรอคอยสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่สามารถทำได้เป็นสิ่งแรกในตอนเช้าอะแต่ว่าอะไรบางอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากตื่นมาแล้วรอคอยวันทั้งวันเพื่อที่จะได้ทำสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกมีความสุขและ enjoy ในตอนที่ทำ คืออย่างพลอยอะมันมีอยู่ช่วงนึงที่แบบเราทำงานประจำจนรู้สึกว่าเราอิ่มตัวมากๆกับงานแล้วสิ่งที่เฝ้าคอยเฝ้ารอตั้งตารอในแต่ละวันน่ะมันเป็นเรื่องเล็กๆมาก ก็คือการได้ไปออกกำลังกาย เรารู้สึกถึงความหมายของการได้มีชีวิตอยู่ในช่วงนั้นนะคือแบบฉันจะรอการได้ไปแบบปั่นจักรยานไปเล่นพิลาทิสไปเล่นโยคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วระหว่างตอนที่เราได้ออกกำลังกายอะค่ะมันก็เป็นแบบความรู้สึก จากทั้ง คิดว่าก็คงเป็นทาง เคมีในสมองด้วยเนาะที่มันจะหลั่งฮอร์โมนต่างๆออกมาแล้วก็มันเป็นความรู้สึกทางจิตใจด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ลองหาดูนะคะเริ่มต้นที่อะไรเล็กๆเนี่ยแหละที่ทำให้เรารู้สึกยิ้มได้รู้สึกมีความสุขในแต่ละวันอีกเรื่องนึงในการที่จะเข้าถึงอิคิไกได้ง่ายมากขึ้นนะคะก็คือการ appreciate กับ เขาเรียกว่าอะไร the present moment อะ ใดๆโมเมนต์ที่อยู่ตรงหน้าเราอะไรเงี้ยมีสติในการใช้ชีวิตและ enjoy กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรารู้ตัวว่าอะไรเป็นความสุขของเราแล้วเราทำมัน มันจะทำให้เราอะ ไหลไปได้เรื่อยๆจนบางครั้งมันก็มักจะเข้าไปสู่ภาวะลื่นไหลหรือ state of flow พอเราได้เข้าไปอยู่ใน state of flow แล้วเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นการตัด context บริบททั้งหมดที่อยู่รอบตัวเราอะออกไปแล้วทำให้เราอะโฟกัสที่จะมีความสุขกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตรงหน้ามากๆมันเหมือนเป็นการแบบง่วนอยู่กับกิจกรรมอะไรบางอย่างจนแบบสิ่งรอบตัวคือเหมือนกับหายไปเลยไม่สำคัญเลยอะไรเงี้ยเราจะไหลไปกับอะไรที่เรากำลังทำอยู่ตรงหน้าเพราะฉะนั้นถ้าเราได้เข้าไปอยู่ในแบบภาวะลื่นไหลเนี่ยค่ะมันจะง่ายมากในการที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับการได้ลงมือทำไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นงานเป็นงานอดิเรกเป็นกิจกรรมหรือเป็นอะไรก็ตามมันสามารถช่วยทำให้เรารู้สึกถึงความพึงพอใจในชีวิตตัวเองคือเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันล้วนแต่ไม่เที่ยงใช่ปะมัน สิ่งที่มันอยู่ตรงหน้ามันก็จะหายไปในทุกๆวินาทีทุกๆนาทีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือเรา enjoy กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราคืออย่างในหนังสือเขาก็จะบอกว่า อย่างการกินอาหารอะไรเงี้ย รสชาติอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถบันทึกเอาไว้ได้ด้วยอะไรเลย เนาะจะจดบันทึกเอาไว้ก็ไม่ได้จะถ่ายรูปเก็บเอาไว้ก็ไม่ได้การถ่ายรูปหรือจดบันทึกเนี่ยมันอาจจะทำให้เราได้บรรยายสิ่งที่เรารู้สึก ได้เก็บภาพของอาหารหน้าตาสีสันอะไรเงี้ยแต่เราจะไม่สามารถเก็บรสชาติเอาไว้ในอะไรได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนที่เรามีโอกาสที่จะได้ enjoy กับรสชาติที่อยู่ตรงหน้า ก็จง enjoy กับมันให้แบบได้ดีที่สุดอะไรเงี้ยแล้วถ้าเรามีความสุขกับปัจจุบันขณะที่มันอยู่ตรงหน้าในทุกๆช่วงเวลา พลอยว่ามันก็จะง่ายขึ้นกับการที่เราจะมีความสุขในการใช้ชีวิตมีความพึงพอใจในชีวิตของตัวเองแล้วก็ รู้สึก ถึงความหมายในการมีชีวิตอยู่ได้อย่างง่ายมากขึ้นสุดท้ายนะคะในเรื่องของการที่เราจะสามารถเข้าถึงความหมายของการมีชีวิตอยู่แบบอิคิไกได้เนี่ย ประเด็นหนึ่งที่พลอยจับมาได้จากหนังสือก็คือการที่เราจะต้อง remove ego ของเราการรู้จักตัวเองยอมรับตัวเองแล้วก็ สามารถที่จะวางอัตตาของตัวเองลงได้ก็มีประโยคนึงที่พลอยชอบมากๆจากหนังสือนะคะ ที่บอกว่าการเล่นดนตรีโดยไม่มีใครฟัง การวาดรูปโดยไม่มีใครดู การเขียนหนังสือโดยไม่มีใครอ่านความสุขที่เกิดขึ้นภายในใจความพึงพอใจในตัวเองจากการได้ทำสิ่งนั้นนั่นแหละคือส่วนหนึ่งของอิคิไกความหมายของการมีชีวิตอยู่แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะเป็นสิ่งที่พลอยได้จากการฟังหนังสือเล่มนี้อิคิไกนะคะ The Little Book of Ikigai ความหมายของการมีชีวิตอยู่คือการฟังรอบนี้กับการอ่านรอบแรกเนี่ย understanding ของเรื่องนี้ต่างกันโดยสิ้นเชิงครั้งที่แล้วสำหรับเราอ่ะคือเป็นเรื่องยากมากเลยนะในการที่แบบ หู การที่จะมีสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเป็นเรื่องยากมากๆแล้วก็จำมาตลอดว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องพยายามอย่างหนักหน่วงในการที่จะได้มาซึ่งความหมายในการมีชีวิตอยู่แต่พอมาได้ฟังรอบเนี้ยค่ะด้วยความที่อาจจะโตขึ้นแล้วผ่านประสบการณ์อะไรหลายๆเรื่องมาแล้วแล้วก็มีจิตใจที่สงบลงแล้ว ก็เลยทำให้ เรารู้สึกว่ามัน ง่ายมาก มันง่ายขึ้นเยอะเลยมันแค่เริ่มที่ตัวเราแล้วก็เริ่มจากอะไรที่มันแบบเล็กมากๆไม่ต้องไปหวังผลอะไรมันเยอะมันดูจะมีความหวังแล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอกับความหมายในการมีชีวิตอยู่มากขึ้นจริงๆด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆวันนี้ก็หวังว่าหนังสือเล่มนี้ น่าจะเป็นตัวช่วยสำหรับใครหลายๆคนนะคะ ในการที่พยายามจะหาความสุขในชีวิต หาความหมายในการใช้ชีวิตนะคะ ก็ขอให้ได้เจอกับความสุขเล็กๆน้อยๆของตัวเองเนาะ ได้เจอกับช่วงเวลาที่ทำให้เราเข้าใกล้ความรู้สึกที่เราเข้าใจถึงความหมายในการมีชีวิตอยู่ของตัวเรานะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ